เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ ความรอดคือเหตุผลของการประสูติของพระเยซูคริสต์ ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่า เยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด สิบหก พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ สิบเจ็ด เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น เนื้อหา ทุกๆคนในโลกต่างตั้งหน้าตั้งตารอวันคริสต์มาสทุกปี แต่การเฉลิมฉลองมักจะเริ่มขึ้นก่อนหน้านั้นหลายวันเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเทศกาล หลายปีก่อน เทศกาลนี้ได้รับเลือกให้เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ แต่หลายคนกลับมองข้ามเหตุผลหลักของการเฉลิมฉลอง นั่นคือความรอด วันคริสต์มาสเป็นวันที่คริสเตียนควรระลึกถึงจุดประสงค์ของการเสด็จมาครั้งแรกของพระคริสต์ นี่คือเหตุผลที่ท่านจะไม่เห็นผม ล่องเรือสำราญ หรือพักผ่อนในวันคริสต์มาส ในคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า เราได้สร้างธรรมเนียมในการออกไปตามท้องถนนเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่แค่อวยพรให้ทุกคนมีความสุขสันต์ในวันคริสต์มาสเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จิตวิญญาณจะได้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้มากขึ้น บางคนตัดสินใจแบ่งปันอาหารตามท้องถนนให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดีกว่าหากมีการแบ่งปันข่าวประเสริฐควบคู่ไปด้วย ท่านที่รัก ก่อนที่ท่านจะรับประทานอาหารและเฉลิมฉลองในวันนี้ โปรดแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์กับผู้คนอย่างน้อยหนึ่งคน อย่าลืมว่าพระคริสต์คือเหตุผลของเทศกาลนี้ ขอให้ท่านสุขสันต์ในวันคริสต์มาสนี้ ประเด็นสำคัญ บอกใครสักคนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์วันนี้